มหึมาก้อนมหึมา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เป็นงานพิเศษนะมารับจ็อบนะฮะ ยามว่าง อยู่กับเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ ซี นะฮะ ตัวแรงในตำนานทุกวันนี้ก็ยังแรงอยู่นะฮะ โอ้บุ้งกี่เขาเบลเลอร์เลยนะครับ อย่างกว้าง หกฟัน บุ้งกี่นี่คิวหนึ่งไม่อยู่มั้งฮะของบ้านเนี่ย ดูดูแล้วได้ จุดสองนู่นหรือมั้งครับเนี่ยหนึ่งจุดสองหรือเปล่า แต่คิวหนึ่งไม่น่าใช่เลยครับ ใหญ่ขนาดนี้ เรื่องสเปคนี่ใครรู้อะไรยังไงก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ด้านหลังก็สามศูนย์ ซีเหมือนกันนะ เป็นเบรกเกอร์ นายอ้นก็คอยจะ ทุ่ม โอ้ยถ้าไหลไปนี่ท้ายแตกเอาง่ายต้องล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ กลัวไปกระแทกไปฝาท้ายตูดแตกอีกโอ้วุ่นวายครับต้องยกอีก อดีตเคยแรง โอ้สามศูนย์ C ถ้าเกิดตอนเป็นเด็กที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวมากมันพัฒนาจากรุ่นตัว B ขึ้นมานะพอ B มาเป็น C พวกโหมัน เหมือนพลิกโฉมครับ เพิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนมน จากเมื่อก่อนเป็นเหลี่ยมๆนะพูดถึงว่าถ้าเกิดเราไล่จากรุ่นพวกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองตัว B อะไรมานะครับ เป็นเหลี่ยมๆพอเข้ามาถึงปุ๊บรุ่น C ปั๊บโอ้โหสวยเลยครับนะฮะ ขนาดต่อเป็นซีรีส์ D นะก็ยังโฉมใกล้เคียงกันฮะ ใกล้เคียงกับตัว C จะมาพัฒนาเลยก็เป็น Next Gen นะที่จะเปลี่ยนแบบ All New เลยนะฮะ ดี ทู ก็ยังพอใช้แพลตฟอร์มใกล้ๆกับนั้นอยู่ครับใกล้ๆกับตัว C อยู่ ปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ที่รู้ๆคือเขาคือ Caterpillar ครับ เขาแรง แต่การรับประทานน้ำมันนี่ก็ ผมว่า เห็นไหมฮะเรียบร้อยแล้วฝาท้ายระเบิดไปแล้ว
เออโอเคดัน
เดี๋ยวได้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 
ปิดก่อนก่อนกันเนี่ยตอนแงงตอนแงง
ลงเลยลงเอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึง
ตอนแงง ตอนแงง
โอเค
ลงเลย
ตอน
ตามไว้ก่อน
ตอนแตกแล้ว
พอพอพอ
เออลงลงลงพอก่อนคาไปก่อน
ซื้อรุ่นเจนใหม่บอก
ครับผม
เห็นดูวันนั้นเนี่ย
ครับ โอ้ลงเลยลงเลย โอเค เอ๊ะมันจะเหลือถึงคันที่สองวะเนาะ บุ้งกี่เขาอลังการมากครับผม แต่ดูแล้วน่าจะไล่ๆกับ Next Gen นะเขาได้มันตื้นแต่มันกว้างครับหน้ากว้างแต่มันตื้น เอามาสองพ่วงใส่ไม่ถึงซะละมั้ง ย่าดูพี่แกงัดครับผม มหึมาก้อนมหึมา พวกก้อนเบลเลอร์นะผมโคตรใหญ่เลยวันนี้ ระหว่างรอรถนะฮะ รอรถพ่วงก็งัดรอไว้ก่อนครับผม ใหญ่อันไหนใหญ่มากก็เบรกออกฮะ อืม แต่ต้องระวังนะฮะข้างบนเป็นท่อประปานะครับไม่ได้ประปาของสวนของไร่เขาด้วยประปาหมู่บ้านนะฮะ อืม งัดแล้วดูพลังครับดูพลังเขา ออกมาทั้งดุ้ง อืม ปั๊มถึงกับร้อง โอ้โห แคทเตอร์พิลล่านี่ไม่ว่ารุ่นไหนก็ ไว้ใจได้เสมอสำหรับงานแข่งงานหินอย่างนี้นะฮะ ดูบุ้งกีครับเบลเลอร์เลยนะ อุ้ยเข็ดฟันแอบเข็ดฟันนิดหน่อยหินเจอหินนะ ไม่กี่ตักกระสวดนะครับดิน ท่อท่อท่อจะแตกท่อจะแตก ระวังนะ อ๋อเป็นรากไม้ครับมันดึงมาทั้งแผงครับ เบ้าค่อยๆเสียบแทง เสียบแทงเสียบแทง ทำงานเป็นต้องคอยระมัดระวังครับผมเรื่องของท่อนะทำงานเกี่ยวใกล้ๆถนนเนี่ยท่อน้ำบ้างแหละ ท่อประปาบ้างแหละสายไฟใต้ดินบ้างแหละต้องคอยระวังกัน ระวังด้านล่างพอต้องระวังด้านบนด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะสายไฟ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบลงก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมเรามาตลอดนะ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวกันนะเที่ยงแล้ว บุ้ม เต็มพอดีผมว่าเนี่ย โอเคครับผมบ๊ายบาย